ก็สบายดีเบิดสุผู้สุคน พบพ้อกับช่องบ่าวเอื้อ Channel ตอนเช้าๆเนาะเบิดสุผู้สุคน คลิปนี้บ่าวเอื้อก็มาหดผัก แล้วก็สิเก็บผักไปให้เอื้อยเพิ่นอยู่ อ่า ทางอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพราะว่ามื้อนี้เป็นเป็นมื้อบุญบ้านเพิ่นเนาะ บ่าวเอื้อก็เลยสิเก็บผักไปให้เพิ่นเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็บรรยากาศดีดีพี่น้อง เบิ่งทางด้านหลัง ฝนตกเฮ็ดให้ดินซุ่ม หญ้าก็เกิด ฮำดอกหมากม่วงเนาะ แต่ก็ตกบ่แรง แต่ก็เฮ็ดให้ดินซุ่มหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะแบบว่าน้ำน้ำตกจากอ่าหางรินหน่อยหนึ่ง ตอนที่บ่าวเอื้อถ่ายนี่คือถ่ายบ่ทันเนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังยังพอมีเม็ดแบบว่าปอยลงมาอยู่นะ แต่ว่ามันบ่ได้ตกแรงเนาะ ตอนที่ตกแรงน่ะบ่าวเอื้ออ่าถ่ายบ่ทัน <laughs> ปะ ไปหดผักแล้วก็เก็บอ่าผักไปให้อ้ายนำกันมื้อนี้ก็ได้ ทั้งอ้ายทั้งเอื้อยแหละ เพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่ทั้งอ้ายทั้งเอื้อยเพิ่นอยู่นำกันเนาะ นี่ก็น้ำหนองก็เริ่มบกเริ่มหยังแล้วพี่น้อง กว่าสิลงอั่นไปตักอยู่หนองได้ <laughs> ผักอันนี้ก็เป็นดอกเบิดแล้ว บ่าวเอื้อก็บ่ได้เอาฝุ่นมาใส่ คืองามแท้เนาะต้นนี้ ต้นหมากเล่น หรือว่ามะเขือเทศนั่นเอง หมากพริกเดะนี่ หมากพริก พริกไอ้ พริกสวน พริกอั่นไร่เดะธรรมดา นี่เห็นบ่ กำลังงาม ต้นหมากหุ่งเดะนี่กำลังใหญ่เดะนี่ ถั่วก็บ่ค่อยเป็นหลาย ช่วงนี้กำลังเป็นดอกใหม่อยู่ แต่ก็พอมีให้เก็บอยู่เดะ บ่าวเอื้อบ่ได้ใส่ยาเด้อพี่น้อง มันก็เลย หมากมันก็เลยบ่ค่อยงาม เห็นบ่นี่ดอกมัน ป๊าดโถ เบิ่ง ดอกมันเต็มอยู่ นี่ก็ดอกมัน แต่ว่าทางนี้ยังมีหมากพอให้เก็บอยู่ มึงสิเก็บ ถั่วเขียวนี่หมากบ่ค่อยยาวคือถั่วแหล่ ถั่วแหล่นี่หมากจะยาว แต่ถั่วเขียวน่ะบ่ยาว เห็นบ่นะ มดก็กิน เอ้า โพดโพ ทั้งมดทั้ง ทั้งมดทั้งด้วงทั้งเพลี้ยทั้งโอ้สมปีพี่น้องแบ่งๆกันกิน อื้อๆๆๆมดกัด โอ้ยเสียดายเด้ มดกิน นี่ยังพอมีให้เก็บอยู่ มันก็บ่ค่อยงามแล้วเนาะ มันบ่ได้ เซฟอันหยัง ว่าง่ายๆก็คือพวกแมงพวกอันนั้นมันก็ จ้องที่จะกินอยู่นั่นนะ <laughs> เห็นบ่นะขวัญมันนะ นะ มันแมง หมากมันก็เลยบ่ค่อย บ่ค่อยงามบ่ค่อยยาว นี่ทางลุ่มพี่ บู๊ยหอยยำย่างอยู่ <laughs> เก็บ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 ขนาดนี้ ตัวนี้ยังดกอยู่พี่น้องตัวนี้เป็นน้ำหลัง โอ้ยเต็มกำมือเลย เก็บไปให้ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายเพิ่น เทื่อว่าสิได้เฮ็ดเมี่ยงข้าวปุ้งข้าวปุ้น คือสิบ่มีผู้มากินแต่เช้าติตอนนี้ก็เป็นเวลา น่าจะประมาณเจ็ดโมงเนาะสุขุสุคน ขากล้องก็บ่ได้เอามานำ ขอโทษขออภัยเด้อถ้าลายตาก็ได้ ทั้งเก็บหมักถั่ว ทั้งถ่าย นี่หมากยาวอยู่ตัวนี้ก็ เพี้ย ยาวอยู่ หักเอาโลด ตัวนี้เป็นดกอยู่เลยพี่น้อง พวงนี่ ยังย่างอยู่ ผู้เดียวผู้ เออ ยังย่างอยู่ นี่หมากยาว เย้ ได้บ่แขนหนึ่งเดี๋ยวลองเหมือนกัน อุ้ยบ่ฮอด เหลืออีกนิดนึง ถึงสิฮอดอันรักแร้ อยู่ประมาณหกสิบเซนเนาะหมากนี่ เพี้ย โอ้ยตกหนองคักๆ บ่ถนัดเด้พี่น้องบ่เอื้อเก็บอันมักถั่วกันเด้อ นี่พี่น้อง มักถั่วบ่เอื้อ ก็ได้หลายเติบอยู่เด้ โอ้ นี่หมากมันยาวนะ บ่เอื้อสิแทกให้เบิ่ง สามหมาก เบิ่งเด้อ <coughs> ปลายนิ้วลงมาถึง รักแร้เลยเด้ หมากถั่ว <laughs> ยาวเด้ตัวนี้ หมากถั่วตัวนี้ยาวยาวพี่น้อง ยืดออกก่อน นี่ แขนหนึ่ง กกแขนเลย เห็นบ่ ปลายหมากถั่ว <laughs> หมากยาวหมากสั้นเนาะพี่น้องถ้าบ่เอื้อใส่อัน ใส่ยาฆ่าแมลงใส่ ยาฆ่าเพลี้ย อาจสิหมากถั่วอาจสิงามแล้วก็สิ ยาวส่ำกันเบิดเนาะแต่ว่าอันนี้มัน มันมีเพลี้ยบ่เอื้อบ่ได้ใส่ ยาฆ่าเพลี้ย เห็นบ่ คือแบบธรรมชาติเลย จะไปล้างเอา ทั้งเพลี้ยทั้งมดทั้งเอ่อพวกอ่า ตั๊กแตนอิหยังก็สิมากินเนาะพี่น้องไป ไปรดนำกันหรือว่าสิไปเก็บผักดีน้อ เดี๋ยวบ่เอื้อรดสักนิดนึงเนาะพี่น้อง มันก็ คันสิบ่รดเลยก็ จั่งใดจั่งใดเนาะพี่น้องฝนก็ตกบ่ได้แรงถึงขนาดน้ำอั้งนะตรงพอแบบ ชุ่มๆนิดนึงแต่ก็ พวกหมากถั่วมันก็สิอยู่อันคันหนองมันก็อาจสิ บ่ เขาเรียกว่าบ่บ่เปียกหั้นนะเห็นบ่เห็นบ่ มันอยู่คันหนองก็อาจสิต้องรดอีกนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ ไป ก็สิมืดสิหยังแหน่เด้อเพราะว่ามันมืดครึ้มมืดฝน <laughs> ไปรดก่อนพี่น้องบ่เอื้อก็สิรดบักถั่วก่อนเนาะ ก็จะง่ายเนี่ยพี่น้องเพราะว่าฝนตกใส่แล้วมันก็ชุ่มจักหน่อยนะ โอ้ย แดดออกแล้ว โอเคเพื่อนสุขทุกคนเดี๋ยวมาเก็บผักนำกันเนาะ แดดเริ่มออกแล้วตอนนี้ก็ได้ <laughs> โอเคเพื่อนสุขทุกคนมาตัดผักนำกัน <coughs> โอ้ยหอมกลิ่นดินเด้ ฝนตกไหมเนาะ หอมกลิ่นดิน กลิ่นชุยชุยเลย โอ้ยบงก็ได้โคตรโคตรกินเด้ เธอจะกินถึงไหน ตัดเอาพอประมาณ ตัดเอายอดยอดมาเลยเนาะ ให้มันโป่งใหม่ ตัดเอาให้หมดเลย อย่าให้เหลือ โบ้งโพดโพว่ากิน เจ้าจะไม่เหลือให้ค่อยกินเลยใช่ไหม อันนี้ยังไงไม่รู้ ตัดไปให้หมดเลย ที่คานโหดแล้ว ผ่านโหดแล้ว ไปกับบ่ได้กินนี่แต่บ่งกิน ก็ตัดออกแล้วใส่ยา บ่ ยาขาบ่ง ตัดทิ้งซะแล้ว ให้มันเหลือแต่ต่อมันให้มันขึ้นมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บ่งก็ได้หลายเอาโพดเอาโพ กินว่าซั่นนะ อันนี้ปรุงใหม่บ่ ปรุงใหม่ก็ตัดนะครับ แล้วก็จะกินเธอ อันนี้เธอยังไงเธอออกดอกเฉยเลย โอ้ยฮ้อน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  มาทางนี้บ้าง อืม มันคือกระดกกระเดียแท้อันนี้ เนี่ยนะบงกินจะบ่มียอด เนี่ยตัวหอหัวก็มีอยู่ด้วยพี่น้องเอ้ย นี่หอหัว มันคือบ่ขาด ตัดให้หมดเลย โอเค ไม่ไหวบงละ หมดเกลี้ยงตับ กำลังกิน หมดละ เหลือแต่ตัวออกดอก ออกดอกเดี๋ยวจะเอาไว้เอาเม็ดมัน โอ้ยหมากอันนี้ก็ร้ายขนาด หมากแปบก็ร้ายขนาดพี่น้อง โคตรโพ เดี๋ยวบ่เอื้ออันเก็บใส่ถุงกันเด้อ ถุงปุ๋ย โอเคพี่น้อง คลิปนี้บ่าวเอื้อก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง แดดร้อนแล้วเหงื่อไหลแล้ว <laughs>